วังเวียงยามเช้านะครับ เช้าวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบห้า เมื่อวานนี้ผมกลับมาจากเมืองแมดนะครับ ไปนอนเมืองแมดสองคืน โอ้ชอบมากครับ แต่ว่าทางจากผาหอมขึ้นไปกาสีนี่ยังเพพังอยู่นะครับ วังเวียงในปัจจุบันมันเป็นมันแปลงร่างเป็นเมืองใหญ่แล้วนะมันไม่ใช่เมืองเล็กแล้วนะครับ คนเยอะนะครับนักท่องเที่ยวเยอะคนมาทำมาหากินมาทำมาค้าขายเยอะนะครับ แค่เดินออกกำลังกายแต่เดินอยู่กลางถนนนะ โอ้โซนตลาดวังเวียงนะครับ คือเช้านี้ผมได้ด่าคนสวนเลนแล้วครับรถเกือบตำผมเนี่ย นี่เหมือนกันนะเราหักไปใส่รถใหญ่นะครับ เออ ขับสวนเลนเฉย ผมไม่เข้าใจจริงๆนะพี่น้องคนลาวนะครับว่า รู้ไหมครับว่าสวนเลนเนี่ยมันอันตรายครับ เราจะหักไปหารถใหญ่รถใหญ่มันคันเบ้อเริ่มเลยเมื่อกี้เนี่ยนะครับแหม เบรกเกือบไม่ทัน คันแรกก็เป็นสามล้อนะครับสวนเลนนะขนน้ำแข็งนะเข้าไปในตลาดสวนเลนมา รถใหญ่ก็อยู่ทางซ้ายนะครับโอ้ ไอ้คันสองก็มอเตอร์ไซค์อีก ต้องแก้ปัญหานี้นะครับเรื่องสวนเลนนะครับ พี่น้องคนลาวนะ เวลาโดนชนมาก็มาขอค่าคำขวัญนะครับ ผมไม่ให้นะฮะ ผมจะถ่ายคลิปประจานด้วย ยามเช้าๆรถรถเยอะ คนเยอะนะครับ ยังจะมาสวนเลนอีก ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับต้องขออภัยนะครับอาจจะทำให้เสียอารมณ์ครับ มันเป็นเมืองท่องเที่ยวก็คนจากทั่วโลกมาเที่ยวนะครับ เมืองก็แปลงร่างเป็นเมืองใหญ่ไปแล้วนะครับ แต่ถนนก็ยังไม่ได้ปรับปรุงนะเอาได้งบประมาณมาแล้วนะครับ ปรับปรุงถนนวังเวียงใหม่นะฮะ ก็รอดูนะครับโฉมหน้าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็แก้ขัดไปก่อน ก็บรรยากาศยามเช้านะครับ โซนนี้ก็มีแต่ร้านอาหารจีน <laughs> ป้ายปักไว้ โรงแรม เอ็ม เอ็ม Hotel นะครับ เดี๋ยวกิน หมี่กะทิก่อนฮะเหมือนมีหมี่กะทิเนี่ยนะ เราจะพากินหมี่กะทิ เปลี่ยนบรรยากาศ ก็มีแบงก์กวนด้วยนะ แบงก์กวนก็มีนะเดี๋ยวกินหมี่กะทิ เอามีกะทิ นี่นะเอามีกะทิอันหนึ่งนะ ไม่ได้ยินเอามีกะทิอันหนึ่ง อันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะฮะกินหมี่กะทินะครับ ร้านนี้คนเต็มร้านเลยนะครับเนี่ย บ่งบอกว่ามัน น่าจะโอเคนะครับ เครื่องของเขาเยอะนะ ร้านนี้ลูกค้าเพื่อนเยอะจริงๆนะครับนะ มีแบงกวนมีหมี่กะทิมีข้าวปุ้นนะครับ ร้านหมี่กะทิดังวังเวียงนะครับจีนายหมี่กะทินะครับ คนกินเยอะมากเลยนะ ก็เป็นร้านหนึ่งที่อาหารเช้านะครับคนนิยมมาแล้วก็ตรงแถวๆนู้นนะฮะแคมของนู้น ตลาดอ่ะ ตรงนั้นก็จะมีคนมา กินเยอะนะครับเป็นพวกข้าวเปียกข้าวเปียกข้าวอะไรอย่างนี้เนาะ วังเวียงยามเช้านะครับ คนก็ไปกันนักเรียนก็ไปโรงเรียนกัน รถเยอะครับ เต็มเลยมีแต่รถ เอ้นี่เขาทำอะไรเนี่ยเขาทำความสะอาดเหรอเปียกๆ เซเว่นนะฮะ ก็เขาจะมีโต๊ะ บริการด้วยครับข้างหน้านะครับ ไว้กินเบียร์ก็ได้กินอะไรก็ได้นะครับ โอ้อากาศหนาวครับวันนี้หนาวกว่าปกติเลยนะเนี่ย คือผมมาเช่ารถร้านนี้แหละฮะ แต่ยังไม่มาคืนนะเดี๋ยวมาเช่าอยู่ เหมือนเขาทำความสะอาดนะฉีดไม่มีฝุ่นอะไรเงี้ย ต้องทำเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างดีนะครับ ต้องจัดการแบบให้มันทีเดียวจบอ่ะก็จะจะจบนะฮะ เมืองท่องเที่ยวระดับโลกนะครับต้องลงทุนหน่อยอะไรเงี้ยนะ ลงทุนกับมันหน่อยนะครับวังเวียงเนี้ย แล้วมันจะตอบแทนมาอย่างคุ้มค่าครับ ถนนถนนหนทางต้องเอาแบบอย่างดีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ รอดูนะครับได้งบประมาณมาแล้วดูรอดูว่าทาง รัฐบาลเพิ่นจะ ทำได้ดีแค่ไหนนะครับ มีแต่โรงแรมนะฮะเต็มเมืองเลยนะครับ โรงแรมเล็กโรงแรมใหญ่นะฮะ มากินกาแฟ ที่ Naked Espresso เนี่ยแหละครับ แล้วก็กำลังลงมือทำปรับปรุงถนนนะครับ ปรับปรุงชั่วคราวนะครับ คือร้านนี้กว้างขวางนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวต่าง ต่างชาตินะครับ นักท่องเที่ยวตะวันตกเนี่ยเขานิยมนะครับ Naked Espresso เนี่ยบอกเลยนะครับว่าเป็นร้านกาแฟที่คุณภาพสูงมากๆเลยนะ ที่ เวียงจันทน์นี่เขาก็นิยมไปนั่งกันก็เห็นแต่นี่นะครับชาวตะวันตกนะครับ นะ แนะนำนะครับวังเวียงมีอยู่หนึ่งสาขานะครับ นี่นะฮะเต็มเลยนะครับมีแต่ชาวตะวันตกนะคือนักท่องเที่ยวเดินเพ่นพ่านเยอะมากๆเลยครับร้านนี้นะชัดเจนนะครับเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวตะวันตกนะครับแล้วก็ เราก็จะเห็นนะครับว่าวังเวียงนี้ไม่วังเวงแน่นอนนะครับนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ คนก็ยังเพ่นพ่านนะฮะสิบโมงเช้าแล้วคนก็ยังเยอะนะครับนะ นักท่องเที่ยวเยอะครับวังเวียงนะครับดูที่ร้านกาแฟนี้ได้เลย เพียบครับ ก็นักท่องเที่ยวเต็มร้านนะครับ บ่งบอกว่าการท่องเที่ยวที่วังเวียงนี่มัน ยังบูมนะครับเราก็จะเห็นว่าถึงแม้ว่ามีข่าวว่าชาวตะวันตกนะครับ กินเหล้าเถื่อนตายนะครับนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกนะครับ แต่นักท่องเที่ยวก็ไม่ได้ลดลงเลยนะ ดังนั้นใครที่บอกว่าเอ้ยวังเวียงร้างนี่ก็มาดูเอาเองแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะหาว่าอวย <laughs> ตกสายๆมาแล้วนะครับเดี๋ยวออกไปหาขี่รถเลาะเล่นครับ คือมันมีความรู้สึกว่าวังเวียงเนี่ยนักท่องเที่ยวตะวันตกเขาจะนิยมนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเมืองวังเวียงเนี่ยมันมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบ โดนใจชาวตะวันตกนะ ก็อาจจะชอบแนว adventure ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ชอบเที่ยวถ้ำอะไรอย่างนี้นะ ประมาณอย่างนั้นนะครับ ชาวตะวันตกเยอะเลยนะครับ ขัวในตำนานนะครับแต่ก่อนเป็นเอกชนสัมปทาน แต่ว่าตอนนี้ก็ สามารถข้ามได้นะครับเป็นรถจักรนะครับแล้วก็เดินข้ามได้ไม่ได้เก็บค่านะครับ ตอนนี้เขาทำขัวใหม่หลายขัวนะครับ ทำหาอะไรเนี่ยหาหอยหรือเปล่า <laughs> โรงแรมสร้างใหม่ก็เยอะนะครับ เดี๋ยวตกสายๆมาก็เนี่ยนะฮะเรือก็วุ่นวันวุ่นวันแล้วครับบ่ายๆนะครับเรือท่องเที่ยวนะครับเรือของนักท่องเที่ยวนะครับ นี่ก็โรงแรมใหม่ครับเยอะแยะแล้วครับ ขนาดถนนหนทางไม่ดีนะแต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังมาจากทั่วโลกแหละครับมาเที่ยววังเวียงนะครับ เช่ารถจักรนี่นะครับ ในลาวต้องไม่ประมาทนะครับ ผมจะซื้อนี่ติดตัวไว้ตลอดนะครับเอาไปด้วยนะครับตลอดเนี่ยตัวล็อกตรงนี้นะครับ ก็ ต้องยกรถอย่างเดียวแหละครับ ต้องระวังนะครับ จริงๆที่ไหนก็ต้องระวังหมดนะฮะ บริเวณนี้โรงแรมโอ้โรงแรมนี่โรงแรมใหญ่นะ เพิ่งจะยังสร้างเสร็จ เพิ่งจะสร้างเสร็จแล้วป่ะเนี่ย โซนนี้ก็เป็นโซนร้านอาหารนะป่ะ ทวีสุขพาวิลเลียนนะครับเขาจะมีสองฝั่งนะเขาจะมีขัวข้ามนะ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับเพราะว่ารถเวฟนี่เป็นที่นิยมของโจรนะครับ ผมลืมเล่าให้ฟังนะครับ ผมไปบ้านผาเทาวังเวียงนี่แหละผมแล้วผมก็ไปจอดถ่ายคลิปไว้อ่ะ ไปจอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ไปถ่ายคลิปโดยผมแช่กุญแจไว้นะแต่ว่าผมก็อยู่ห่างๆแค่ประมาณสักสามเมตรเนี่ยแหละนะครับ เด็กวัยรุ่นนะครับ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ข้าไปแล้วผ่านมามาจ้าเอ๋พอดี จอดรถปุ๊บเลยนะ แล้วบอกเอาบอเอาบอ พูดกันเอาบอเอาบอคือเห็นเห็นเห็นเสียบไว้แล้วก็จะบอกว่าเอาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือไม่ได้ไม่ไม่ได้เห็นผมนะผมอยู่ใกล้ๆผมเดินออกมา รีบบิดมอไซค์หนีเลย นะฮะ เด็กอายุสิบสามสิบสี่นี่แหละครับกำลังดื้อกำลังซนนะครับ อ่ะ มาดูครับ มาดูบรรยากาศการท่องเที่ยวของวังเวียงนะครับมาดูนะครับนี่นะฮะ ธุรกิจท่องเที่ยวที่แบบว่าทำเงินให้วังเวียงมากๆเลยก็คือนี่แหละครับ การท่องเที่ยวทางน้ำเนี่ยนะฮะ ดังนั้นเนี่ย คือ ถนนหนทางไม่ดีเลยนะที่วังเวียงเนี่ยผมใช้คำว่าใช้คำว่าแย่ก็ได้แต่ทำไมนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมา มาเที่ยววังเวียง ก็เพราะว่ามันมี มันมีธรรมชาตินี่แหละครับ มันมีทรัพยากรธรรมชาตินี่แหละครับ มันมีสายน้ำซองนะครับมันมีถ้ำมันมีบูรกูลนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ปัจจัยสำคัญในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่ใช่ถนนหนทางครับ คุณต้องมีอันนี้ก่อนนะครับ คุณต้องมีธรรมชาติขายก่อนนะคุณจะขายอะไรนะครับ ดูนะเนี่ยเต็มเลยเนี่ยวันหนึ่งเขาทำโหลองคิดดูเดี๋ยวว่าจะจะกี่พันเที่ยวเหรอครับ แล้วยิ่งตอน บ่ายๆนะแบบโอ้เต็มเลยนะ เต็มเลยนะครับเนี่ยเรือวิ่งสวนกันไปมานี่แบบเต็มเลยนะครับ นะโอ้นี่จะเป็น เป็นพี่น้องคนจีนป่ะเนี่ยเป็นคนจีนนะป่ะฮะ คนจีนครับ มาเป็นกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปใหญ่เลย <laughs> ดังนั้นใครที่บอกว่าวังเวียงจะร้างก็ให้สบายใจได้นะครับไม่ต้องห่วงแล้วครับ ธรรมชาติมันสวยนะฮะ ดังนั้นแค่คุณ มาเที่ยวเนี่ยคุณก็ต้องระวังตัวนะไม่ใช่ว่าคุณจะไปกินอะไรซีซัวนะครับ มันไม่มีใครช่วยได้หรอกครับคุณไปลองอะไรที่มัน อันตรายก็ช่วยไม่ได้ครับ ถ้าคุณมาเที่ยวแบบปกตินะครับกินข้าวตามร้านอาหารกินเบียร์ที่มันเป็นยี่ห้อ แบรนด์เนมที่คนรู้จักก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ไปกินเหล้าขาวเหล้าเถื่อนนี่ก็โอ้ ช่วยไม่ได้แล้วครับ ไปแล้วนักท่องเที่ยวนะครับ แต่พวกที่เอาเหล้าเถื่อนมาขายนะครับผสมยาพิษนี่ก็ต้อง พวกนี้ควรเอาไปประหารนะครับ <laughs> อันนี้พูดจริงๆนะ ว่าป่านนี้ ไปเป็นปุ๋ยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นะ ไปแล้ว อ่ะเที่ยวแล้วครับ <laughs> ดูเขาน่าสนุกดีนะ ดูนะครับ เอาแค่กลุ่มนี้ก็โอ้หลายสิบหลายสิบลำแล้วเรือเนี่ยตรงนี้นะครับ ไปหลายสิบลำละ ทวีสุขไอแลนด์นะครับ ไปแล้วเนาะ ถนนหนทางไม่ดีนะครับวังเวียงบอกเลยนะครับ แต่นักท่องเที่ยวมาเต็มครับ ดังนั้นก็ ถ้าจะเป็นเมืองท่องเที่ยวคุณต้องมีทรัพยากรธรรมชาติที่จะดึงดูดให้คนมาก่อนนะครับถนนหนทางก็ ไม่ต้องดีเลิศก็ได้นะครับประเด็นนะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือการเดินทางมาที่วังเวียงเนี่ยก็คือมีรถไฟลาวจีนนะครับมันก็เป็นตัว สำคัญที่ทำให้การท่องเที่ยวของวังเวียงนั้นมันเติบโตแบบก้าวกระโดดแล้วก็ทางด่วน ทางด่วนนะครับ ทางด่วนเวียงจันทร์วังเวียงนะ แต่ว่าถนนภายในตัววังเวียงเองนี่ต้องยอมรับว่ามันไม่ดีเอาซะเลยนะครับภายใน ตัววังเวียงนะครับแต่ว่าเขาได้รับงบประมาณมาในการทำถนนแล้วนะปรับปรุงวังเวียงนะครับ นะ ก็หวังว่ามันจะออกมาดีนะครับและถ้าถนนมันดีนี่ยิ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนี่หลั่งไหลเข้ามาวังเวียงนะครับ โอ้เยี่ยมเลยนะครับเนี่ย วืนวันวืนวันแล้วครับทั้งวันละครับเนี่ยตั้งแต่เนี้ยตั้งแต่บ่ายๆเนี่ยทั้งวันครับ เป็นพันเที่ยวต่อวันละครับ วังเวียงนี่เป็นเมืองที่แบบโอ้โหเที่ยวได้ทั้งปีนะจริงๆแล้วหน้าฝนก็สวยนะครับ นะฮะไปแล้ว คือจริงๆจุดขึ้นเรือเนี่ยนะครับจุดรับส่งคนนี่ก็มีหลายจุดนะฮะ ตรงโรงแรมทวีสุขไอแลนด์นี่ก็เป็น หนึ่งตรงโน้นก็มีนะครับหลายจุดนะฮะ นักท่องเที่ยวนิยมนะครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาวังเวียงก็จะมาเนี่ยล่องเรือ ลำน้ำซองนี่แหละนะครับ ฝั่งนี้ก็แน่นนะฮะดังนั้นต้อง จัดการดีๆนะครับ แบบว่าบางทีถ้าปล่อยแบบ มากก็เละเทะนะครับเมือง น้ำซองนะครับ ต้องช่วยกันดูแลนะครับทางเมืองก็ต้องดูแลให้ดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โรงแรมนี้โรงแรมใหญ่ด้วยนะ คือแค่ไม่ให้สร้าง โรงแรมหรือที่พักเข้าไปลุกล้ำน้ำซองก็พอแล้วล่ะครับ นะ ห่างจากตัวน้ำซองอะไรอย่างเงี้ยก็ ช่วยได้เยอะแล้วครับ แล้วก็มีระบบการจัดการน้ำเสียนะ วังเวียงนี่ควรจะมี <laughs> เติบโตเพราะการท่องเที่ยวของแท้นะครับวังเวียงนะฮะ บริเวณนี้คือถนน นะครับถนน ที่เพิ่นสร้าง ใหม่อีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฟากหนึ่งฝั่งภูเขาเนี่ยนะครับภูเขาหินปูนเนี่ยนะครับ ก็เริ่มเปิด พื้นที่ทำให้มีคนมาสร้างเฮือนสร้างรีสอร์ทสร้างโรงแรมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นขัวข้ามน้ำซอง นะฮะ เห็นไหมอันนั้นก็โรงแรมใหญ่นะครับ คือดังนั้นเนี่ยน้ำซองเนี่ยสำคัญก็คือ ต้องดูแลรักษาให้ดีเพราะว่าวังเวียงเนี่ยมันหากินกับลำน้ำซองแล้วก็ภูเขาหินปูนนะครับ ดังนั้นเหมืองแร่ต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วไม่ควรที่จะ ให้สัมปทานในที่เมืองวังเวียงเนี่ยนะครับ เพราะว่าหากินกับท่องเที่ยวนี้ผมว่าเหลือเฟือแล้วนะครับบริหารจัดการดีๆนี้โอ้ วังเวียงนี้ได้อีกเยอะครับ ลงทุนกับมันเนี่ยตัดตัดถนนใหม่เข้าไปเนี่ยฮะเข้าไป บุรกุลหนึ่งบุรกุลสองบุรกุลสามนะครับตัดเข้าไปดีๆเลย ทำถนนดีๆเลยนะครับเข้าไป นะฮะ แล้วก็ไม่ให้ใครแตะต้องภูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องแตะเลยนะครับ นะแล้วก็ให้น้ำซองเนี่ยมันใสสะอาดเนี่ยรับรองครับ จะขายได้อีกเยอะเลยครับวังเวียงเนี่ย จะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเข้ามา ระวังเวียงนะครับ อันนี้ขัวนี่ขัวใหญ่อยู่นะ เหมือนเพื่อนตัดถนนใหม่นะทางใหม่ไปทางโน้นนะครับ โรงแรมเยอะครับ <laughs> โรงแรมที่วังเวียงนี่เยอะมากเลยนะครับโรงแรมใหญ่ๆหลังๆมันจะเป็นแบบใหญ่ๆด้วยนะฮะ แล้วก็ คือมันสามารถพัฒนาเป็นเมืองแบบชิลๆได้นะครับวังเวียงเนี่ย นะครับ พอมันใหญ่ขึ้นถ้าแบบว่าทำให้มันแบบนี้นะเป็นเมืองแบบนั่งชิลนะครับ กินกาแฟกินเบียร์กินอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเบื่อเบื่อก็ไปล่องเรืออะไรอย่างเงี้ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปตามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตามข้างนอกนี่ก็โอ้สุดยอดแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าทำยังไงให้บ้านเมืองมันสะอาดอยู่นะครับสะอาด ขยะน้ำเสียเนี่ยต้อง ก็ขึ้นอยู่กับทางเมืองทางผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ผมว่าจริงๆมันควรจะเป็นระดับประเทศนะครับเข้ามาดูแลวังเวียงไม่ใช่แค่เมืองอย่างเดียวนะครับ นะ ต้องแบบว่า บอก เป็นข้อห้ามเลยว่าห้ามอย่างนี้ห้ามอย่างนั้นไอ้ที่มันเป็นผลเสียนะครับอย่างที่ผมว่าไว้อะถ้าจะแบบ ในเรื่องของเหมืองแร่ต่างๆเนี่ยผมว่า ควรงดอะไรอย่างเงี้ยนะ ขายท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับโอ้เหลือแหล่แล้วครับบอกเลยนะ <laughs> เหลือแหล่เลยนะครับวังเวียงนี่นะ ผมเห็นแล้วแบบผมเห็นดูธุรกิจท่องเที่ยวแล้วผมว่ามันยังเติบโตได้อีกนะครับแล้วถ้าเราตัดถนนหนทางใหม่ๆเพิ่มขึ้น จัดการของเสียมันสามารถรองรับคนได้มากกว่านี้หลายเท่านะครับ ยิ่งจะส่งผลดีต่อสปป.ลาวอีกมากนะครับ ตรงโน้นก็เป็นฟาร์มเลี้ยงงัวนั่นนะ นะฮะ คือ การเติบโตของวังเวียงเนี่ยมันก็ส่งผลให้ เงินมันสะพัดนะครับ กระจายไปตามท้องถิ่นต่างๆนะ ก็ ชาวบ้านก็มีอาชีพนะครับอย่างน้อยก็มีอาชีพบริการรับจ้างหรือว่าปลูกผักขายอะไรต่างๆนี่นะครับ ชัดเจนนะครับวังเวียงนี่นะฮะ ปลูกผลไม้ก็สามารถที่จะขายได้นะครับ